สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาอยู่กับน้องปูเป้เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ มาเก็บขยะน้องปูเป้นะครับ ช่วงเช้า เช้านี้ก็มีหลายเชือกนะครับ อยู่ที่บ้านตลาดนะครับ พังบุญเพิ่มนะครับ เก็บขยะน้องครับ ช่วงเช้าทำความสะอาด พาน้องไปดื่มน้ำ เข้าไปกินหญ้าที่บ้านนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูรับชมรับฟังแล้วอย่าลืม กดเข้าไปดูที่ YouTube ช่อง Family พังปูเป้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับ วิถีชาวบ้านของเรา บรรทราชบรรทราช มีหลายเชือกเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าครับ อยู่ไกลอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหญ้านะครับ สวนหญ้าที่ปลูกไว้ให้น้องนะครับ ก็ไม่เยอะครับ พอได้กินไปวันๆนะครับ เนี่ยทำอะไรครับ ซอกหาอะไร ซอกหาของกินนะครับ เอ๊ะ มันมีอย่างกิน ดูนะครับ หาอะไรนะครับ บนซาเล้งครับ ไม่มีอะไรครับ มีแต่ผ้าครับ เดี๋ยวจะไปตัดหญ้ามาให้น้องกินนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง Family พังปูเป้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้น้องด้วยครับ ภารกิจอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวจะพาน้อง ไปกินน้ำครับ รอชมต่อไปนะครับ หลังจากที่เก็บขยะช้างแล้วนะครับ ก็ไปตัดหญ้ามาให้น้องช้างได้กินนะครับ ช่วงเช้าครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ ช้างของเรากินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อยู่ที่การให้อาหารน้องนะครับ ให้เยอะให้น้อยครับ ให้เยอะก็กินเยอะครับ ตามกำลัง หญ้าก็เป็นหญ้าที่สวนเองนะครับ ปลูกเอง ไว้ให้ช้างโดยเฉพาะเลยนะครับ ขอบคุณ ทุกการติดตามการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ช่อง Family พังปูเป้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับ แล้วตอนสายๆจะพาน้องไป ดื่มน้ำนะครับ ไปทำความสะอาดล้างเนื้อล้างตัวครับ ช่วงนี้ก็กินหญ้าไปก่อนครับ ยังไม่ถึงเวลาที่น้องจะต้องกินน้ำครับ กินสายๆครับ แปดโมงเก้าโมงเช้านะครับ วันหนึ่งน้องกินน้ำก็กินวันละสองครั้งครับ ครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานเลยครับ กินเยอะ หญ้าสวยๆนะครับ กินอย่างอร่อยมากเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดู ช้างเชือกอื่นๆนะครับ ว่ามีกี่เชือก นี่ก็จะเป็นพังบุญเพิ่มนะครับ ช้างอยู่ที่บ้านหมู่เดียวกันนะครับ ควานยังไม่ออกมานะครับ มาแต่ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ของน้องอยู่นะครับ ได้อะไรกินบ้างเนาะ ก็จะมีอาหารหลักๆอยู่บ้านก็จะมีสับปะรด แล้วก็หญ้าที่สวนนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดี หยิบยื่นเข้ามาช่วยนะครับพอได้กินครับ ฟังบุญเพิ่มนะครับ จะพาไปดูเชือกอื่นๆต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นพังแม่มูลนะครับอ้วนอุดมสมบูรณ์ดีครับ ตอนเหมือนหมูเลยนะครับสับปะรดเหมือนเดิมนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นต้นสับปะรด ให้น้องได้กินนะครับ เดี๋ยวจะไปดูพังกำไรแล้วก็พังน้องส้มต่อนะครับ พังโมเบลนะครับพังโมเบล อ้วนเหมือนกันนะครับอ้วนทุกเชือกเลยนะครับ ช้างอยู่ที่บ้าน เป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ น้องโมเบลครับ นี่ก็เป็นน้องโมเบลนะครับน้องโมเบล อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีเหมือนกันนะครับ